สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในมือของผมตอนนี้นะครับ นี่ก็คือฮอร์โมนนมสดนะครับที่ผมทำเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นฮอร์โมนนมสดแบบธรรมดาที่ผมทำเอาไว้ ผมทำอีกสูตรหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออันนี้เป็นฮอร์โมนนมสดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผสมกับน้ำล้างข้าว น้ำซาวข้าว ไม่ใช่น้ำซาวข้าวธรรมดานะครับ เป็นน้ำซาวข้าว น้ำล้างข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ จึงออกเป็นสีแบบขุ่นๆ ออกเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีประโยชน์มากครับสำหรับพืช วันนี้ทั้งสองสูตรนี้ที่ผมทำ ผมจะทำให้เป็นสูตรที่พิเศษครับ เพราะว่าฮอร์โมนนมสดเนี่ยนะครับเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเร่งในการเจริญเติบโตของพืช แต่วันนี้ผมจะทำให้เป็นสูตรพิเศษไปดูด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการทำฮอร์โมนนมสดที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อันนี้เป็นขวดเปล่า ผมจะใส่นมที่เป็นนมรสจืด ใส่ลงไป2เขาเรียกว่าอะไร2กล่องครับ แล้วก็ตามด้วยนมเปรี้ยว1ขวดครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ท่านที่ไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะครับ1ช้อนครับผม น้ำตาลทรายเนี่ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำจุลินทรีย์นมสดนะครับ แล้วก็หมักเอาไว้เป็นเวลา 7 วันครับ เราสามารถที่จะใช้ได้เลย ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เราจะต้องมาคลายฝาเกลียวที่ตรงนี้ เพราะว่าจะมีแรงดันอากาศดันขึ้นมา แล้วก็มาเขย่าทุกวันครับเขย่าแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์มันกินอาหารนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นจุลินทรีย์ หรือบางท่านไม่อยากจะคลายฝาเกลียวก็สามารถที่จะเอาเข็มมาเจาะรูที่ตรงนี้ได้ เวลาจะเขย่าเราก็ปิดฝาที่ตรงนี้ ตรงที่เราเจาะรูแล้วก็เขย่าแบบนี้ทุกวันนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้จุลินทรีย์เขาทำงาน นี่คือสูตรธรรมดาที่เราเคยใช้เคยทำกัน แต่วันนี้ผมจะมาเพิ่ม2สิ่งนี้ครับ นั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ อันนี้เป็นผงชูรสที่อยู่ในบ้านของเรานะครับ ผมจะใส่ผงชูรสลงไป 1 ช้อน 2 สิ่งนี้ผมจะเพิ่มลงไปเพื่อที่จะให้ฮอร์โมนนมสดมีคุณสมบัติในการเร่งดอกเร่งผลได้ด้วยนะครับทำให้ผลดกไม่ร่วงนั่นเองนะครับ ผมใส่ลงไป 1 ช้อนผงชูรสนะครับ อันนี้ใส่ลงไป 1 ช้อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ ผมใส่ลงไป2ฝาครับ นี่จะเป็นสูตรพิเศษเลยนะครับ จากที่เป็นฮอร์โมนนมสดธรรมดาที่จะช่วยเร่งในการเจริญเติบโตธรรมดานะครับ ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตด้วย แล้วก็ช่วยในการเร่งดอกเร่งผลได้ด้วยครับ หมักเอาไว้เป็นเวลา 7 วันครับ ส่วนอัตราส่วนในการใช้เราสามารถที่จะใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรครับ ผสมลงไป แล้วก็ฉีดพ่นหรือจะราดรดก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าอยากจะให้ช่วยในการเร่งดอกเราควรที่จะฉีดพ่นในตอนเช้าจะเป็นการดีที่สุดนะครับ หลายท่านถามเข้ามานะครับว่าเราทำแบบนี้แล้วสามารถที่จะเก็บไว้ได้นานไหม เป็นพยานหลักฐานแล้วก็ยืนยันได้นะครับว่าเราสามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน สามารถที่จะดมกลิ่นได้ครับ มันจะเป็นกลิ่นหอมของจุลินทรีย์ แล้วก็กลิ่นหอมของนม ถ้าเป็นนมธรรมดาที่เราไม่ได้หมักป่านนี้เป็นนมบูดแล้วครับ กลิ่นเนี่ยดมไม่ได้เลยนะครับ มันจะเหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวเลย แต่ว่าอันนี้ที่ผมหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมของจุลินทรีย์ แล้วก็กลิ่นหอมของนมด้วยนะครับ เนี่ยครับสามารถที่จะดมได้เลย สำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามานะครับว่าปลูกผักที่บ้านทานเองนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ปรากฏว่ามันเหี่ยวจะทำยังไงดีเนี่ยนะครับฮอร์โมนนมสดเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้ผักมันสดชื่นได้ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตได้ดีเลยล่ะครับ ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ